ข่าวต่างประเทศนั้นก็ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อกองทัพอิสราเอลนั้นออกแถลงการณ์นะครับว่าพวกเขาได้มีการดำเนินการสังหารยาย่าซินวาหัวหน้ากลุ่มฮามาสในการปฏิบัติการที่ฉนวนกาซาทางตอนใต้นะครับเขาบอกว่าปฏิบัติการหลายสิบครั้งที่ดำเนินการโดยทางด้านกองทัพอิสราเอลแล้วก็หน่วยงานชินเบตนั้นเนี่ยครับก็มีการดำเนินการไล่ล่ายาย่าซินวาติดตามความเคลื่อนไหวจนท้ายที่สุดเนี่ยครับนำไปสู่การกำจัดตัวเขาได้แล้วก็กระบวนการสืบสวนระบุตัวตนนั้นได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับว่ายาย่าซินวาถูก กำจัดเป็นที่เรียบร้อยด้านโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนั้นระบุนะครับว่ารัฐอิสราเอลได้นำความยุติธรรมมาแล้วด้วยการจำกำจัดยาย่าซินวาซึ่งเป็นฆาตกรและเป็นผู้ก่อการร้ายเขาวางแผนโจมตี อิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทำให้ชาวอิสราเอลทั้งผู้หญิงเด็กและผู้สูงอายุเสียชีวิตนะครับในฐานะผู้บัญชาการตัวเอง แต่เสียชีวิตอย่างคนรักตัวกลัวตายนี่คือข้อความที่ชัดเจนถึงศัตรูของเราทุกคนว่ากองทัพนั้นจะเข้าถึงทุกคนที่พยายามทำร้ายคนอิสราเอลหรือว่าพลเมืองอิสราเอลนะครับโยฮับกันเล่นระบุนะครับว่าการการ กำจัดยาย่าซินวาเป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตและตัวประกันนะครับว่าพวกเขาดำเนินการเนี่ยเพื่อสร้างความยุติธรรมกลับคืนสู่ครอบครัวของ ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลก็ออกมาบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะพวกเขาได้มีการทำให้โลกได้เห็นชัยชนะของความดีเหนือต่อความชั่วแต่สงครามนั้นยังไม่จบมันยากลำบากและเป็นการเรียกร้องราคาแพงมากจากเราตนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวที่สูญเสียคนที่พวกเขาพวกเขารักการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาทำให้เราเข้าใกล้ชัยชนะมากขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่านาดาฟโซซานีโฆษกต่างประเทศของกองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอ สี่สิบแปด วินาทีนะครับคุณผู้ชมครับบนโซเชียลมีเดียให้เห็นบอกว่านี่คลิปเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของยาย่าซินวาครับคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน ดูทางด้านซ้ายนะครับบนโซฟานั้นเนี่ยจะเห็นไหมว่ามีคนนั่งอยู่ ซึ่งตามคลิปเนี่ยระบุว่านี่คือยาย่าซินวา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก โดรนที่เข้าไปถ่ายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขามีการเอาไม้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยขว้างใส่โดรนเนี่ยฮะ ขว้างใส่โดรนที่เข้าไปถ่ายนะสักครู่นี้เห็นนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ขว้างใส่โดรน แต่มือขวานั้นเนี่ยเหมือนว่าได้รับบาดเจ็บนะ เขาบอกว่านี่เป็นคลิปช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้ายชีวิตของยายาซินวา
อ๋อเนี่ยที่กำลังพยายามใช้มือซ้ายยกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่ไง
ใช่ครับนี่ฮะแล้วก็ขว้างดุดขว้างใส่โดรนที่เข้าไปถ่ายภาพในครั้งนี้นะครับสำหรับยายาซินวานั้นปัจจุบันอายุ
อืม
หกสิบเอ็ด ปีอยู่ในรายชื่อบุคคลที่อิสราเอลนั้นต้องการตัวสูงสุดนับตั้งแต่การโจมตีของกลุ่มฮามาสต่ออิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมซึ่งเขาใช้ชีวิตกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับในเรือนจำของอิสราเอลหลังจากที่หลุดออกมานั้นเนี่ยครับก็อาศัยอยู่ในอุโมงค์นับ ยี่สิบ ปีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่ผ่านมาหลังการสังหารอิสมาอิลฮานิเย่หัวหน้ากลุ่มฮามาสคนก่อนยายาซินวาก็ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยขึ้นเป็นผู้นำของกลุ่มฮามาสแล้วทุกคนเชื่อว่ายายาซินวาเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักรบฮามาสเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยครับอยู่ในกาซาส่วนในส่วนของอิสมาอิลฮานิเย่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่กาซาไงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็คราวนี้เนี่ยการสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของกลุ่มฮามาสหลายฝ่ายนั้นก็คาดการณ์นะว่าอาจจะทำให้ขวัญและกำลังใจของนักรบฮามาสนั้นเนี่ยมันหายไปนะครับแต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับทางด้านนักข่าวของอิสราเอลก็โพสต์รูปถ่ายสิ่งของที่พบในตัวของยายาซินวาว่ามีลูกอมนะครับมีธนบัตรมีไฟแช็กมีปืนไรเฟิลคาลาชนิคอฟขนาดเล็กและก็มีบัตรประจำตัวพนักงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติเพื่อผู้ลี้ภัยของปาเลสไตน์รวมอยู่ด้วยนี่ฮะนี่คือภาพที่ก็บอกว่าได้จากตัวของยายาซินวาหลังการสังหารครับ
ถ้าเกิดว่าไปดูความคิดเห็นนะคะฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกามาลาแฮร์ริสหรือว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมของกองทัพอากาศสหรัฐพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าการเสียชีวิตของผู้นำฮามาสคนนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสดีในการยุติสงครามในฉนวนกาซาทั้งเรื่องของการพูดคุยการเจรจาในการปล่อยตัวประกันหรือว่าชาวปาเลสไตน์นั้นจะได้รู้ถึงสิทธิ์ในการมีศักดิ์ศรีการปลอดภัยแล้วก็รวมไปถึงเสรีภาพทางด้านของพลโทแพทริกไรเดอร์ค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมกองทัพสหรัฐเนี่ยมองแบบนี้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้นะคะคือเป็นปฏิบัติการครั้งสำคัญของกองกำลังอิสราเอลที่ไม่มีกองกำลังสหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงสหรัฐให้เพียงแค่ความช่วยเหลือด้านข้อมูลแล้วก็ข่าวกรองในการช่วยเหลือตัวประกันแล้วก็ติดตามค้นหาผู้นำกลุ่มฮามาสเท่านั้นถ้าจะพูดเนี่ยก็คือจะพูดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดขณะที่แมทธิวมิลเลอร์ค่ะโฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมองเหมือนกับมาลาแฮร์ริสว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของการพูดคุยการเจรจายุติสงคราม อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นน่าจะไม่มีเพราะว่ายายาซินวาเนี่ยที่ผ่านมาปฏิเสธทุกการเจรจาหรือแม้กระทั่งการตกลงการหยุดยิงจะเป็นชั่วคราวหรือว่าถาวรเองก็ตามหลายคนก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นการยุติสงครามและมีการพูดคุยการเจรจาได้อย่างชัดเจนมากที่สุดค่ะ
ครับในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับอิหร่านนั้นก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อทางด้านพลจัตวาอิบราฮิมรอสตามีนายทหารระดับสูงของกองทัพพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี นั้นออกมาระบุนะครับว่าอิหร่านนั้นมีอาวุธที่ร้ายแรงกว่าอาวุธนิวเคลียร์และเคยถูกใช้งานมาแล้วในการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทางด้านอิบราฮิมรอสตามีให้รายละเอียดว่าอาวุธเหล่านี้ถูกใช้งานเพื่อตอบโต้สหรัฐในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายาม จำกัดการส่งออกน้ำมันของอิหร่านโดยมีการโจมตีท่าเรือเมืองฟูเจราของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยแม้จะมีการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีแต่ว่าเรือบรรทุกน้ำมันในขณะนั้นได้รับความเสียหายถึงห้าลำด้วยกันรอสตามีได้แสดงจุดยืนสนับสนุนข้อเรียกร้องของสมาชิกรัฐสภาบางส่วนที่ต้องการให้สภาความมั่นคงสูงสุดแห่งชาติของอิหร่านนั้นทบทวนหลักเกณฑ์ด้านการป้องกันประเทศและยกเลิกข้อห้ามการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ท่ามกลางความกังวลว่าอิสราเอลอาจโจมตีโรงงานนิวเคลียร์และน้ำมันของอิหร่าน ขณะที่อับบาสอารักซีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิหร่านก็สนทนาทางโทรศัพท์กับอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติโดยแจ้งว่าอิหร่านนั้นพร้อมจะใช้วิธีการขั้นเด็ดขาดตอบโต้อิสราเอลหากว่าอิสราเอลนั้นมีการโจมตีเข้ามา ความเคลื่อนไหวของฝ่ายอิสราเอลเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมก็มีรายงานว่ากองทัพได้จัดทำรายชื่อเป้าหมายสำหรับการโจมตีตอบโต้อิหร่านเสร็จสิ้นแล้วและได้เสนอให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูรวมทั้งรัฐมนตรีกลาโหมอย่างโยฮาฟกันแลนพิจารณาอนุมัติโดยแผนตอบโต้อิหร่านในรอบนี้จะรวมถึงความร่วมมือใกล้ชิดกับชาติอื่นๆในตะวันออกกลางแต่มีรายงานว่าอิสราเอลยังไม่ส่งรายชื่อเป้าหมายให้สหรัฐนะครับในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยืนยันนะครับว่าแผนการโจมตีจะจำกัดวงเฉพาะสถานที่ทางทหารและจะไม่มีการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์หรือว่าโรงงานน้ำมันของอิหร่านซึ่งความเคลื่อนไหวของปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนเองนั้นปรากฏว่ากองทัพอิสราเอลก็ยังมีการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ
แล้วก็สำนักข่าววาฟา ของทางการปาเลสไตน์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คือรายงานนะครับว่าอิสราเอลนั้นทำการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียครับซึ่งเป็นค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดจากทั้งหมดแปดแห่งของกาซามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามสิบสามรายนะครับโดยมีเด็กๆอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตด้วยและมีผู้บาดเจ็บอีกแปดสิบห้าราย คาดว่ายอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีอาจเพิ่มขึ้นเนื่องจากน่าจะยังมีผู้ที่ติดอยู่ ใต้ซากปรักหักพังนะครับที่ยังคงค้นหาไม่พบ ด้านชาวเมืองจาบาเลียนะครับเปิดเผยว่ารถถังของอิสราเอลได้บุกเข้าไปถึงใจกลางค่ายหลังจากบุกผ่านเขตชานเมืองและเขตที่อยู่อาศัยซึ่งรถถังเหล่านี้ก็ได้ทำการ ระเบิดทั้งถนนและก็บ้านเรือนนอกจากนี้ในทุกๆวันของกองทัพอิสราเอลนะครับก็ได้ทำลายบ้านเรือนหลายสิบ ทั้งจากทางอากาศและทางพื้นดินรวมถึงด้วยวิธีการวางระเบิดไว้ในตัวอาคารแล้วก็จุดชนวนระเบิดจากระยะไกลด้วย ขณะที่กองทัพอิสราเอลนะครับระบุว่ากองกำลังของตนที่ปฏิบัติการในจาบาเลียในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้สังหารกลุ่มก่อการร้ายได้หลายสิบคนแล้ว ในการต่อสู้กันแบบระยะประชิดตัว รวมถึงยังได้โจมตีทางอากาศ
أسلحة شملت الانفجار وتدمير البيوت وتدمير الطرقات.
แล้วก็รื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานทางทหารอีกด้วยครับทั้งนี้ปฏิบัติการในจาบาเลียนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อ
تعجز بشكل واضح من الوصول إلى هذه الاستهدافات
หยุดยั้ง กลุ่มฮามาสที่รวมกลุ่มกันแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมการโจมตีอีกครั้งหนึ่ง
سواء داخل المنازل
ด้านมามุดบาซันครับรัฐมนตรีโฆษกกลาโหมฝ่ายพลเรือนในกาซาก็
المنازل، ويكون هناك من المواطنين. ما بين الشهير وما بين
ออกมากล่าวนะครับ ว่ากองทัพอิสราเอลยังคงโจมตีบ้านเรือน
منذ أيام عن اليوم عشر للعمليات العسكرية على جباليا.
ถนน และทุกสิ่ง
للأسف كثير من الشهداء
ทุก อย่างในจาบาเลียโดยใช้อาวุธเป็นระเบิดแรงสูงทำลายบ้านเรือนและถนนกองกำลังป้องกันพลเรือนและทีมแพทย์นะครับไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ประชาชนตกเป็นเป้าหมายได้ทั้งภายในและนอกบ้านเรือนดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บบางคนต้องอยู่บนถนนเป็นเวลาหลายวันวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ของปฏิบัติการทางทหารในจาบาเลียน่าเสียดายที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากถูกสุนัขกัดรุมกัดถึงเป็นสุนัขจรนะครับขออภัยถูกสุนัขจรจัดรุมกัดถึงเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปถึงพวกเขาได้ครับ
كلاب.
ตะวันออกกลางนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของฝรั่งเศสนะครับคุณผู้ชมครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยไปพบอาวุธล้ำสมัยของรัสเซียระหว่างปฏิบัติการตรวจค้นฐานที่มั่นต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งของพวกกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอน เนทันยาฮูย้ำเนี่ยนะครับว่า ภายใต้มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อปี สองพันหก นั้นมีเพียงแค่ทหารเลบานอนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธบริเวณทางตอนใต้ของแม่น้ำลิตานีแม่น้ำสายหลักของประเทศอย่างไรก็ตามในพื้นที่นี้พวกฮิซบอลเลาะห์นั้นได้ขุดอุโมงค์และซ่อนตัวอยู่นับร้อยนะครับซึ่งเราเพิ่งพบอาวุธล้ำสมัยของรัสเซียจำนวนหนึ่งก่อนหน้านี้หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ของสหรัฐเนี่ยก็เคยกล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลรายงานว่ามีการพบอาวุธต่อต้านรถถังของรัสเซียและจีนระหว่างปฏิบัติการจู่โจมภายในเลบานอนนับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างพวกเขากับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นเนี่ยนะครับได้ประทุขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ว่ากองทัพอิสราเอลนั้นยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวดังกล่าวอิสราเอลบอกว่ายุทธการทางทหารของพวกเขาในการจัดการกับฮิสบอลเลาะห์นั้นมีเป้าประสงค์เพื่อทำให้พื้นที่แถบชายแดนนั้นมีความปลอดภัยเปิดทางให้พลเรือนที่อพยพหนีจากทางเหนือของอิสราเอลเนี่ยกว่า หกหมื่น คนสามารถกลับเข้าสู่ถิ่นฐานได้พลเมืองจำนวนมากนั้นต้องหลบหนีออกจากบ้านเรือนของตนสืบเนื่องจากการยิงปะทะข้ามพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับสงครามกลางเมืองครั้งใหม่ในเลบานอนก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าบอกว่าแน่นอนเราไม่มีเป้าหมายยั่วยุให้เกิดขึ้นอีกรอบอิสราเอลไม่มีเจตนาแทรกแซงกิจการภายในเลบานอนแต่บอกว่าเป้าหมายเราคือเปิดทางให้พลเมือง ของเรานั้นเนี่ยครับที่อยู่แนวหน้าติดกับเลบานอนกลับบ้านอย่างปลอดภัยนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของทางด้านนายกรัฐมนตรีอิสราเอลครับ
ค่ะแล้วก็ในขณะที่อิสราเอลนั้นมักจะอ้างว่าที่ต้องโจมตีเข้าไปทางตอนใต้ของเลบานอนเพราะว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์แต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่าอิสราเอลเนี่ยได้โจมตีเข้าไปที่บริเวณเมืองหลวงของเลบานอนอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือกรุงเบรุตนะคะสำนักข่าวรอยเตอร์สแล้วก็ The Times of Israel เนี่ยนะคะรายงานว่าอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศบนพื้นที่แถวแถวกรุงเบรุตของเลบานอนนะคะโดยมีการโจมตีในสองชุมชนการโจมตีในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการโจมตีที่มีขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งสัปดาห์นะคะแล้วก็เกิดขึ้นหลังจากที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้ออกมาคัดค้านแล้วก็แสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับขอบเขตการโจมตีกรุงเบรุตของอิสราเอลนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอิสราเอลก็อ้างว่าทุกครั้งที่จะโจมตีเนี่ยฉันก็มีการประกาศแจ้งเตือนไปแล้วนะให้ประชาชนเนี่ยอพยพออกจากพื้นที่แล้วแต่ละครั้งที่โจมตีเนี่ยอิสราเอลก็มุ่งเป้าโจมตีไปที่คลังแสงหรือว่าพื้นที่ทางการทหารเท่านั้นเองนะคะอย่างไรก็ตามเวลาที่อิสราเอลเตือนเนี่ยนะคะก็มีรายงานว่าอิสราเอลเนี่ยมักจะอ้างว่าเตือนใช่ไหมแต่เขามักจะเตือนเฉพาะพื้นที่เล็กๆแต่พอโจมตีจริงเนี่ยโอ้โหขอบเขตการโจมตีเนี่ยมันกว้างกว่าที่เคยเตือนเอาไว้ก็เลยทำให้ประชาชนที่ไม่ได้อพยพเนี่ยนะคะถูกลุกหลงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บล้มตายตามมาด้วยย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลนะ
אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם.
คะ ได้ ต่อสายคุยกับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส
הגיע הזמן שתוציא את יוניפי"ל ממעוזי החיזבאללה וממרחבי הלחימה.
โดยได้ปฏิเสธไม่ยอมรับ เสียงเรียกร้องให้หยุดยิงนะ
צעד ביקש שוב ושוב.
คะคือฝรั่งเศสพยายาม บอกให้อิสราเอลเนี่ย
הוא נתקל בסירוב שוב ושוב,
หยุดยิง แต่อิสราเอลก็บอกว่าอิสราเอล
שכל כולו מכוון לתת חומה מגן אנושית למחנה חיזבאללה.
ไม่มีทาง ยอมหยุดยิงเพราะ ว่ากลุ่มเฮสบอลเลาะห์เองก็ยังข่มขู่
הסירוב שלך לפנות את החיילים
ที่จะโจมตีอิสราเอลอย่างต่อ เนื่อง
הופך אותם לבני ערובה של חיזבאללה.
นอกจากนี้อิสราเอลก็ ประกาศยกเลิกแผนการ
זה מסכן גם אותם
ประชุมหารือของเอมานูเอลมาครงที่จะเดินทางมาที่
וגם את חיילינו. אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם.
เลบานอน ในขณะที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะคะ
הגיע הזמן שתוציא את יוניפי"ל ממעוזי החיזבאללה וממרחבי הלחימה.
ได้ออกแถลงการ เตือนประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครง
צה"ל ביקש זאת שוב ושוב,
เลยนะคะในทำนองประมาณว่า
והוא נתקל בסירוב שוב ושוב,
อิสราเอลไม่จำปังไม่จำเป็นต้อง ฟัง ยูเอ็น
שכל כולו מכוון לתת
นะเพราะว่า ยู เอ็น ไม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยเราเกิดขึ้นมาได้จากชัยชนะในสงครามประกาศเอกราชโดยกองทัพอิสราเอลคือถือได้ว่าอิสราเอลตอนนี้ก็คือแบบใครเตือนก็เหมือนจะไม่ค่อยจะฟังหรือเปล่าแล้วย้อนกลับไปนอกจากการโจมตีไปที่เมืองหลวงแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยอิสราเอลยังได้โจมตีทางอากาศทำลายอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองนาบาติเยซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบหกรายนายกเทศมนตรีของเมืองเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตด้วยนั่นก็คืออาเมดคาฮิลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ประสานความช่วยเหลือพลเรือนอีกห้ารายก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันนี่ถือได้ว่าเป็นการโจมตีไปยังอาคารรัฐนะคะไม่ใช่พื้นที่ทางการทหารที่อยู่ในเลบานอนครั้งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ทางด้านของเชอร์นีน เอนนิส พลาชาร์ตซึ่งเป็นผู้ประสานงานพิเศษด้านเลบานอนของสหประชาชาตินะคะได้ออกมาวิจารณ์เลยว่าการโจมตีของอิสราเอลแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นการโจมตีที่น่าตกใจมากแล้วละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางสหประชาชาติไม่สามารถที่จะยอมรับได้ ทางด้านผู้ว่าการจังหวัด นาบาติเย่นะคะโฮไวดาเติร์กเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี นะคะว่าโอเคถึงแม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะอพยพออกไปแล้วแต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่รัฐหลายคนที่อยู่ในเมืองรวมไปถึงนายกเทศมนตรีของเมืองเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเมืองแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการโจมตีทั่วเลบานอนคือคุณล็อกเป้านะคะไม่ใช่แค่ทหารแต่ยังมีพลเรือนกาชาดหน่วยป้องกันพลเรือนแล้วล่าสุดมาเล่นงานอาคารของรัฐแบบนี้คือการสังหารหมู่ที่สหประชาชาติไม่สามารถที่จะยอมรับได้ทำไมการโจมตีในครั้งนี้จึงถูกประณามเพราะถ้าหากว่าไปดูภาพนะคะการโจมตีเมืองนาบาติเย่เนี่ยมันเป็นการทำลายอาคารเก่าแก่อาคารบางแห่งเนี่ยนะคะเป็นอาคารที่มีมาตั้งแต่ยุคออตโตมันเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะคะถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิงแล้วก็หลายอาคารนั้นเป็นอาคารที่มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ในขณะที่ทางด้านของสหรัฐเองยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวกับการโจมตีในครั้งนี้นะคะ
ครับ นี่คือที่หลายฝ่ายนั้นเนี่ยครับวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยทำเกินกว่าเหตุเนี่ยหลายครั้งไม่ว่าในกาซาหรือว่าในเลบานอนนั่นก็คือการโจมตีที่พุ่งเป้าเล่นงานไปพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พลเรือนไม่ใช่พื้นที่ทางทหารนะครับอย่างในกาซาเนี่ยก็โจมตีไปยังโรงพยาบาลแบบนี้
ค่ะ อืม เออ
ซึ่งมันไม่เหมาะสมนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ตั้งคำถามว่าอิสราเอลเนี่ยจะเอาคืนอิหร่านอย่างไรและเมื่อไหร่นะครับกรณีที่อิหร่านนั้นมีการโจมตีเล่นงานอิสราเอลไปเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวโดยอ้างแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่อิสราเอลครับให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสอง ของทางด้านอิสราเอลนะครับว่ากองทัพอิสราเอลได้เสร็จสิ้นการกำหนดเป้าหมายโจมตีในอิหร่านแล้วมีการส่งมอบ list นะครับให้กับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูรวมถึงโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในแผนโจมตีมีการพูดถึงความร่วมมือระหว่างอิสราเอลกับประเทศพันธมิตรในตะวันออกกลางด้วยตอนนี้แค่รอเวลาโจมตีเท่านั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยการโจมตีเป้าหมายอาจมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนาทีสุดท้ายด้านโยฮัฟกันเล่นประกาศว่าการโจมตีเอาคืนอิหร่านครั้งนี้จะเป็นการโจมตีที่แม่นยำและนองเลือดอย่างแน่นอนตามการรายงานนั้นว่าอิสราเอลได้ชี้แจงแผนการโจมตีแบบคร่าวๆให้กับสหรัฐก่อนหน้านี้แต่ไม่มีความคืบหน้าและรายละเอียดทั้งนี้เนทันยาฮูได้รับปากกับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐระหว่างการต่อสายพูดคุยเมื่อวันที่แปดตุลาคมว่าอิสราเอลจะเลือกโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้นซึ่งตอนแรกอิสราเอลวางแผนจะโจมตีคลังน้ำมันหรือว่าโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านแต่ถูกสหรัฐกดดันเพราะจะทำให้เรื่องบานปลายและก็ยกระดับความรุนแรงนะครับและอาจจะถูกอิหร่านนั้นตอบโต้อย่างหนักหน่วงแต่อย่างไรก็ตาม สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกแถลงการณ์ระบุว่าอิสราเอลเนี่ยยอมรับฟังคำแนะนำของสหรัฐแต่ว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเป็นเรื่องของอิสราเอลที่จะกำหนดเพราะอิสราเอลต้องพิจารณาความปลอดภัยและก็ความมั่นคงของตัวเองก็คือง่ายๆเนี่ยครับสำนักงานนายกรัฐมนตรีนั้นออกมาบอกว่าสหรัฐไม่มีอิทธิพลใดๆเหนืออิสราเอลนั่นเองครับ
โอ้โหขนาดสหรัฐถือได้ว่าเป็นพันธมิตรหลักของอิสราเอลนะคะ
ครับ ในขณะที่ข่าวต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์นั้นยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับเมื่อนาอิมกาเซมรองหัวหน้ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะครับออกกล่าวสุนทรพจน์ผ่านสถานีโทรทัศน์เป็นครั้งที่สาม
حسب الاتفاق غير المباشر
นับตั้งแต่การ เสียชีวิตของ ไซยิดฮัสซันนัสรัลเลาะห์นะครับผู้นำของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์โดยบอกว่าฮิสบอลเลาะห์นั้นจะไม่ยอมพ่ายแพ้ในสงครามอิสราเอลและเนื่องจากอิสราเอลนั้นตั้งเป้า
يعود المستوطنون إلى الشمال وترسم الخطة مع استمرار الحرب
โจมตี เลบานอนดังนั้นเราจึงมีสิทธิ์ที่จะโจมตีสถานที่ใดๆก็ได้ในอิสราเอลจากตำแหน่งป้องกันไม่ว่าจะเป็นใจกลางเมือง
امتداد المستوطنات مئات الآلاف
เหนือหรือใต้เราจะเน้นไปที่การพุ่งเป้าที่กองทัพอิสราเอลและศูนย์กลางรวมถึง
بل أكثر مليونين سيكونون في دائرة.
ค่ายทหารนะครับ
فقررنا
นายอิมกาเซนนั้นบอกว่าตนกำลังจะบอกกับแนวร่วมภายในประเทศอิสราเอลว่าวิธีแก้ไขและทางออกคือการหยุดยิงเราไม่ได้พูดจากจุดยืนที่อ่อนแอซึ่งหากอิสราเอลไม่ต้องการเช่นนั้นเราจะดำเนินการต่อไป
حيفا
อิสราเอลคือผู้แย่งชิงอำนาจเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง
كما أراد
ต่อทั้งภูมิภาค
وبعد
และต่อโลกอิสราเอลไม่ได้จำกัดการยึดครองของตนไว้แค่ปาเลสไตน์เท่านั้นแต่พยายามที่จะควบคุมเนื่องจากว่าปาเลสไตน์เพียงแห่งเดียวไม่พอต่อความทะเยอทะยานของตนเอง
وقف غير وترسم.
นอกจากนี้อิสราเอลยังตั้งเป้าที่จะครอบงำดินแดนอาหรับและมุสลิม
أما مع استمرار الحرب
อิสราเอล และผู้ที่อยู่เบื้องหลังทำสงครามและสังหารหมู่
مأهول
ทำให้เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกมาแสดงจุดยืนทางด้านนายอิมกัสเซมยังบอกนะครับว่าผู้ที่อยู่อาศัยในภาคเหนือของอิสราเอลจะสามารถกลับบ้านได้หากมีการทำข้อตกลงหยุดการโจมตีทั้งในกาซาและเลบานอนโดยให้การหยุดยิงบรรลุผลแต่ชาวอิสราเอลอาจจะต้องอพยพออกไปอีกหากสงครามยังดำเนินต่อไปซึ่งจำนวนนิคมที่ถูกทิ้งร้างก็จะเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ผู้ตั้งถิ่นฐานหลายแสนคนซึ่งอาจมากกว่าสองล้านคนตกอยู่ในความเสี่ยงนอกจากนี้กัสเซมยังบอกว่าฮิสบอลเลาะห์สามารถฟื้นฟูและสถาปนาปกครองใหม่ได้สำเร็จแล้วหลังการเสียชีวิตของฮัสซันนัสรัลเลาะห์ขณะนี้ไม่มีตำแหน่งว่างเหลืออยู่อีกแล้วพรรคของเราแข็งแกร่งและพัฒนาบนสนามรบก็เป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องนี้ในขณะที่ทางด้านฝั่งของเนทันยาฮูนะครับหลังจากที่ได้รับการฟังถ้อยแถลงของทางด้านรองหัวหน้ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะครับโดยความเห็นของเนทันยาฮูนั้นบอกว่า กองทัพอิสราเอลยืนยันจะต้องมีเขตกันชนตามแนวชายแดนอิสราเอลติดกับเลบานอนซึ่งจะไม่ต้องจะต้องไม่มีนักรบฮิสบอลเลาะห์ปรากฏตัวอยู่แถลงการของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูชี้แจงว่าอิสราเอลจะไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงใดๆก็ตามที่ไม่ได้จัดเตรียมสิ่งนี้หรือว่าเขตกันชนและไม่ได้หยุดยั้งกลุ่มฮิสบอลเลาะห์จากติดการติดอาวุธและการรวมกลุ่มกันใหม่นั่นก็คือหมายความว่าทางด้านเนทันยาฮูนั้นไม่ยอมนะครับในการที่จะ ดำเนินการตามคำเรียกร้องของฮิซบอลเลาะห์ในการที่จะหยุดยิงในส่วนของปาเลสไตน์และก็เลบานอนครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้นำของสหรัฐก็คือโจไบเดนถึงเรื่องของการวางแผนในการโจมตีไปที่อิหร่านประเด็นสำคัญก็คือว่าทางการของอิสราเอลนั้นมีแผนจะโจมตีไปที่เป้าหมายทางทหารของอิหร่านแต่จะไม่โจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์หรือว่าแหล่งน้ำมันนะคะเพราะว่าเขามองว่าถ้าเกิดมีการโจมตีไปที่แหล่งน้ำมันเนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงและก็ทำให้ประชาชนพลเมืองโดยเฉพาะชาวอเมริกันอาจจะไม่พอใจนอกจากนี้นะคะการโจมตีในครั้งนี้จะไม่ให้มีการกระทบต่อการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะมาถึงด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ว่าจะมีการใช้แผนใดในการตอบโต้ไปที่อิหร่านเนทันยาฮูบอกว่าจะต้องตั้งอยู่บนความจำเป็นและความมั่นคงของอิสราเอลเท่านั้นเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเนี่ยได้มีการเปิดเผยกับสื่อแล้วก็มองว่าการให้ความเห็นของผู้นำอิสราเอลที่ดูเหมือนว่าจะอ่อนลงแบบนี้ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่โจไบเดนผู้นำของสหรัฐตัดสินใจส่งตัวระบบป้องกันภัยขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงที่เรียกว่าทาร์ดให้กับอิสราเอลนอกจากนี้นะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า พลจะพลจัตวาเอสมาอิล อาร์กานีผู้บัญชาการกองกำลังนักรบคุดคนนี้เนี่ยหายตัวไปแล้วก็ขาดการติดต่อแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีศพของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังนักรบคุดนะคะที่เสียชีวิตพร้อมกับผู้นำสูงสุดของกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ปรากฏภาพนะคะว่าพลจัตวาเอสมาอิล อาร์กานีนั้นปรากฏตัวเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวว่าหายตัวไปหลังจากที่เดินทางไปที่เลบานอนค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีการมีการรายงานข่าวด้วยนะครับว่าทางด้านในส่วนของเอสมาอิล อากานีนั้นเนี่ยถูกสอบสวนนะฮะเนื่องจากว่าเป็นสายลับให้กับทางด้านกองทัพอิสราเอล
ค่ะ
แล้วก็มีอาการหัวใจวายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าล่าสุดนั้นก็ปรากฏตัวในงานพิธีศพนะครับของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ไอ อาร์ จี ซี อย่างทางด้านพลจัตวานินโฟรูซานนะฮะก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดเนี่ยเบื้องต้นในการสอบสวนนั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่ากรณีเรื่องของทหารอิสราเอลนั้นเนี่ยครับไป มีการยิงใส่ทางด้านกองกำลังยูนิฟิลหรือว่า กองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติแล้วก็มีการออกคำสั่งว่าให้กองกำลังหน่วยนี้เนี่ยครับถอนกำลังทหารออกจากบริเวณพรมแดนของเลบานอนล่าสุดนั้นเนี่ยชองปิแยลาครัวนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติหรือว่ายูนิฟิลครับออกแถลงการว่ายูนิฟิลจะปักหลักประจำการอยู่ที่ฐานทัพเดิมในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนทุกจุดโดยจะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังไปตามที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูหรือว่ากองทัพอิสราเอลนั้นเรียกร้องนะครับทางด้านชองปีแอร์ลาครัวนั้นบอกว่าการตัดสินใจไม่เคลื่อนย้ายมีขึ้นภายใต้มติเห็นชอบของอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการของสหประชาชาติ การเผชิญหน้าระหว่างยูนิฟิลและกองกำลังอิสราเอลมีขึ้นหลังจากทหารของยูนิฟิลห้านายได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติการโจมตีเลบานอนของอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรถถังของอิสราเอลยังได้ขับชนรั้วของฐานทัพยูนิฟิลโดยอิสราเอลกล่าวหาว่ายูนิฟิลทำตัวเป็นโล่มนุษย์ป้องกันฮิสบอลเลาะห์และดูหมิ่นยูนิฟิลว่าไร้ประโยชน์ทำให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเรียกประชุมฉุกเฉินแล้วก็ลงมติเอกฉันท์พร้อมใจกันเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นรับประกันความปลอดภัยทั้งทหารและฐานทัพของยูนิฟิลพร้อมเตือนสติว่าทหาร ยู เอ็น ต้องไม่เป็นเป้าโจมตีของใครทั้งนั้น ในขณะที่ทางด้านฝั่งของ สื่อมวลชนในอิสราเอลนะครับอย่างสำนักข่าวอิสราเอลนิวเนี่ยนะครับก็ได้มีการรายงานว่ารัฐบาลอิสราเอลนั้นได้รับจดหมายจากรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นยึดมั่นกับพันธกรณีที่มีเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้นะครับที่จะอำนวยความสะดวกไม่ปฏิเสธโดยพลการในการส่งมอบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากสหรัฐไปยังกาซานะครับบอกว่าตามรายงานนั้นอิสราเอลมีเวลาสามสิบวันในการแก้ไขสถานการณ์โดยต้องอนุญาตให้รถบรรทุกอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบคันเข้าสู่ฉนวนกาซาทุกวันนะครับคือวันหนึ่งสามร้อยห้าสิบคันต้องหยุดการสู้รบเพื่อให้สามารถส่งความช่วยเหลือได้และยกเลิกคำสั่งอพยพพลเรือนชาวปาเลสไตน์เมื่อไม่มีความจำเป็นในการปฏิบัติการซึ่งหากไม่ดำเนินการดังกล่าวความช่วยเหลือทางทหารของอิสราเอลจะได้รับผลกระทบตามมาตามกฎหมายของสหรัฐโดยอ้างถึงมาตราที่หกร้อยยี่สิบของพระราชบัญญัติความช่วยเหลือต่างประเทศซึ่งห้ามให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ประเทศที่ขัดขวางการส่งมอบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของสหรัฐนะครับ นอกจากนี้จดหมายฉบับนี้ของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและก็นายพลลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐก็ได้ร่วมกันส่งจดหมายส่วนตัวถึงพันธมิตรอิสราเอลซึ่งทางรองโฆษกกลาโหมของสหรัฐเปิดเผยนะครับว่าไม่สามารถบอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้แต่บอกได้เพียงแค่ว่าจดหมายนั้นแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของผู้คนในฉนวนกาซาในเวลานี้ด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้นำของสหรัฐก็คือโจไบเดนถึงเรื่องของการวางแผนในการโจมตีไปที่อิหร่านประเด็นสำคัญก็คือว่าทางการของอิสราเอลนั้นมีแผนจะโจมตีไปที่เป้าหมายทางทหารของอิหร่านแต่จะไม่โจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์หรือว่าแหล่งน้ำมันนะคะเพราะว่าเขามองว่าถ้าเกิดมีการโจมตีไปที่แหล่งน้ำมันเนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงและก็ทำให้ประชาชนพลเมืองโดยเฉพาะชาวอเมริกันอาจจะไม่พอใจนอกจากนี้นะคะการโจมตีในครั้งนี้จะไม่ให้มีการกระทบต่อการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะมาถึงด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ว่าจะมีการใช้แผนใดในการตอบโต้ไปที่อิหร่านเนทันยาฮูบอกว่าจะต้องตั้งอยู่บนความจำเป็นและความมั่นคงของอิสราเอลเท่านั้นเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเนี่ยได้มีการเปิดเผยกับสื่อแล้วก็มองว่าการให้ความเห็นของผู้นำอิสราเอลที่ดูเหมือนว่าจะอ่อนลงแบบนี้ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่โจไบเดนผู้นำของสหรัฐตัดสินใจส่งตัวระบบป้องกันภัยขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงที่เรียกว่าทาร์ดให้กับอิสราเอลนอกจากนี้นะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า พลจะพลจัตวาเอสมาอิล อาร์กานีผู้บัญชาการกองกำลังนักรบคุดคนนี้เนี่ยหายตัวไปแล้วก็ขาดการติดต่อแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีศพของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังนักรบคุดนะคะที่เสียชีวิตพร้อมกับผู้นำสูงสุดของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ปรากฏภาพนะคะว่าพลจัตวาเอสมาอิล อาร์กานีนั้นปรากฏตัวเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวว่าหายตัวไปหลังจากที่เดินทางไปที่เลบานอนค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีการมีการรายงานข่าวด้วยนะครับว่าทางด้านในส่วนของเอสมาอิล อากานีนั้นเนี่ยถูกสอบสวนนะฮะเนื่องจากว่าเป็นสายลับให้กับทางด้านกองทัพอิสราเอล
ค่ะ
แล้วก็มีอาการหัวใจวายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าล่าสุดนั้นก็ปรากฏตัวในงานพิธีศพนะครับของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ไอ อาร์ จี ซี อย่างทางด้านพลจัตวานินโฟรูซานนะฮะก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดเนี่ยเบื้องต้นในการสอบสวนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ